สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องชั่งดิจิตอลเอามาไว้ใช้งานขนาดเล็กไซส์พกพานะครับชั่งพวกเครื่องปรุงชั่งพวกเพชรพลอยอะไรพวกนั้นนะครับวันนี้มาแนะนำตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นี่เดี๋ยวมาดูความพิเศษของเขาก่อนนะครับไซส์ pocket ไซส์ประมาณฝ่ามือแค่นี้นะชั่งได้ หนึ่งพัน กรัมนะครับก็คือหนึ่งกิโลกรัมนั่นแหละใช้ถ่าน สาม เอ นะครับถ่าน สาม เอ เป็นยังไงเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมถ่าน สาม เอ ตรงนี้นะช่องนี้ที่เห็นนะครับก็คือสามารถใส่ spare เอาไว้เผื่อสองก้อนนี้หมดก็เอาสองก้อนนี้มาใช้ตรงนี้นะครับทีนี้มาดูกันเลยแบบรวดเร็วนะจ๊ะนี่เขาจะมีฝาปิดให้ด้วยนะเผื่อเราเอ่อเผลอไปโดนปุ่มกด วิธีการเปิดก็นี่ นะครับก็มาอย่างนี้เลยนะฮะทีนี้ชั่งตอนแรกเลยเดี๋ยวมาดูว่าผมจะใช้อะไรเป็นตัวชั่งผมจะใช้ตัวถ่านเบสตันตัวนี้นะฮะ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นี่ตัวนี้ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับทีนี้มาดูน้ำหนักของเขาที่แจ้งไว้ในเว็บนะครับว่ากี่กรัมน้ำหนักเขาที่แจ้งไว้คือ สามสิบ กรัมนะครับตัวนี้ต้องชั่งได้สามสิบ กรัมนะครับ สามพันสามร้อย มิลลิแอมป์น้ำหนักมันเป็นอย่างนี้ก็กดแทก่อน เห็นกันไหมอันนี้นะฮะได้ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด กรัมนะครับถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะห่างระดับแบบว่า ศูนย์จุดสาม กรัมนะฮะถือว่าเออเฮ้ยโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะทีนี้มาดูต่อต่อไปนะครับเป็นถ่านยี่ห้อของ Nitecore นะครับ เอ็น แอล สองหนึ่งห้าศูนย์ เอช พี ไอ นะครับตัวนี้นะ เอ็น แอล สองหนึ่งห้าศูนย์ เอช พี ไอ ห้าพัน เหมือนกันนะครับน้ำหนักเขาแจ้งไว้ในเว็บเท่าไหร่น้ำหนักเขาจะเป็นออนนะครับอยู่ที่ สองจุดหกหก ออนนะครับเราก็มาเปลี่ยนตัวนี้นะครับตัวโหมดนะฮะก็จะเป็นตัวออนตัวนี้นะครับผู้ชมตัวออนตัวนี้นะต้องได้เท่าไหร่ สองจุดหกหก นะครับ สองจุดหกเจ็ด นี่ห่างกันนิดเดียวเลยอะเฮ้ยเครื่องชั่งตัวนี้โอเคเลยนะฮะก็ทำออกมาโอเคมากมาดูตัวต่อไปนะครับคุณผู้ชมคือไฟ แอล อี ดี ของทาง Andor นะครับคือตัวนี้นะฮะผมเคยรีวิวไปแล้วคุณผู้ชมก็ไปหาดูได้นะครับตัวนี้ไม่รวมแบตเตอรี่นะครับมาดูว่าน้ำหนักในเว็บเนี่ยเขาแจ้งไว้เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับน้ำหนักเขาจะแจ้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับไม่รวมแบตเตอรี่นะหนึ่งร้อยสิบกรัมนะครับมาดูกันเลย ได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสอง กรัมนะครับถือว่าใกล้เคียงมากนะครับสำหรับเครื่องชั่งตัวนี้นะฮะสรุปนะครับสำหรับใครต้องการเครื่องชั่งที่เอาไปใช้ชั่งเล็กๆน้อยๆชั่งพวกเครื่องเพชรพลอยอะไรพวกนั้นอาจจะไม่ได้แม่นยำนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดเคลื่อนกันนิดเดียวนะฮะให้แนะนำพวกชั่งพวกอะไรนะเครื่องปรุงต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่คือไอ้พวกเนี้ยพวกเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยถือว่าแม่นทีเดียวเลยนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปหาซื้อได้ สินค้าอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย